ราคาทองคำวันที่ ยี่สิบเก้า ตุลาคม สองห้าหกแปด สิบนาฬิกาสามสิบสามนาทีภาพรวมราคาทองคำปรับเพิ่มขึ้น เก้าร้อยห้าสิบ บาท โดยทองคำแท่งรับซื้อ หกหมื่นเจ็ดร้อยห้าสิบ บาท ขายออก หกหมื่นแปดร้อยห้าสิบ บาท ทองรูปพรรณรับซื้อ ห้าหมื่นเก้าพันห้าร้อยสามสิบสาม บาท สามสิบสอง สตางค์ ขายออก หกหมื่นหนึ่งพันหกร้อยห้าสิบ บาท มีการปรับทั้งสิ้น แปด ครั้งด้วยกันนะครับ ครั้งที่หนึ่ง เก้านาฬิกาสามนาทีปรับเพิ่มขึ้น เก้าร้อย บาท ครั้งที่สอง เก้านาฬิกายี่สิบเอ็ดนาทีปรับเพิ่มขึ้น ห้าสิบ บาท ครั้งที่สาม เก้านาฬิกาสามสิบสามนาทีปรับลดลง หนึ่งร้อย บาท ครั้งที่สี่ เก้านาฬิกาสามสิบแปดนาทีปรับลดลง หนึ่งร้อย บาท ครั้งที่ห้า เก้านาฬิกาห้าสิบสี่นาทีปรับเพิ่มขึ้น ห้าสิบ บาท ครั้งที่หก สิบนาฬิกาหกนาทีปรับเพิ่มขึ้น ห้าสิบ บาท ครั้งที่เจ็ด สิบนาฬิกายี่สิบสองนาทีปรับเพิ่มขึ้น ห้าสิบ บาท ครั้งที่แปด สิบนาฬิกาสามสิบสามนาทีปรับเพิ่มขึ้น ห้าสิบ บาทนะครับ ภาพรวมปรับเพิ่มขึ้น เก้าร้อยห้าสิบ บาท ขอขอบคุณข้อมูลจากทองคำราคา ดอท คอม ฝากกดไลค์กด subscribe ติดตามข่าวสารราคาทองคำอย่างต่อเนื่องผ่านช่องเราได้เลย